มาหูหนึ่ง เห็นอยู่สองหูครับทางพุ่นกับหูหนึ่ง ลองใส่เบิ้งครับมันจะมีโตบ่ พอได้กินโต พอได้กินบ่เนาะครับ วันนี้ก็เบ็ดเสือกธรรมดาครับนี่ เนื้องัวครับนี่เนื้อเนื้องัว เนื้อชั้นหนึ่งเลยครับชั้นดีเลยครับเนื้องัว ลองเบิ้งนะครับ ไปแวะตลาดเมื่อกี้เนื้อหมูหมดครับมีแต่เนื้องัว เลยซื้อมาจากห้าสิบบาท ลองเบิ้ง มือล่วงไปเลยครับ นี่ก็ทาเบิ้งครับมาสกินบ่ มัดไว้แน่ครับกันลืม ครับนี่คือเก่าครับเสร็จ เนื้องัวครับนี่ เสร็จเนื้องัวลองเบิ้งครับ มันสิเด็ดบ่เนื้อ เอามือล่วงไปโหลดครับนี่เห็นหู ให้พี่น้องเห็นชัดๆนี่ นี่ครับ ลงไปเลยครับ มันถือปลาไหลกัดด้วยครับผมเคยถือกัดอยู่ครับ <laughs> ลงไปเนี่ยดูดข้ามือเลยครับพี่น้อง กัดเลยครับ ลองอันนี้เบิ้งคือเบิ้ง มัดไว้นะครับกันลืม ครับเบิ้งครับพี่น้อง เป็นยังไง ตัวนี้กินแล้วครับพี่น้อง วันนี้ครับเสือกตึงๆ ตัวอยู่บ่เนาะ ดึงเลยครับพี่น้อง แต่มือจกเอาหลุดครับพี่น้องจักไปทางไหนนะครับ จกแล้วครับพี่น้อง ดึงยากดึงมาได้ดึงมาขึ้น ไปกัน โอ้ย หนักอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยเพื่อสไลด์โตปลาไหลกินบ่แม่นง่ายๆเลยครับ แต่ละโตนี่ นักเอาเรื่องอยู่ครับ อ้าว ครับพี่น้อง มาครับ ตัวงามอยู่ครับพี่น้อง เออ ไปซื้อไดโต้ เป็นไงเลยครับ โอ้ ครับพี่น้อง ตัวงามอยู่ครับ ครับ ล้างน้ำก่อนจักหน่อย ครับพี่น้อง นะครับ นะครับ ไป โตแสดงว่าพ่อพัดอยู่ครับเนี่ย นี่ครับจกจมูกปุยหมดครับเนี่ย <laughs> ยากอีก ตัวนี้เงียบเลยครับเนี่ย มาครับพี่น้อง โอ้หมกขยายครับตัวนี้ โอ้ นี่ครับ โอ้หัวใจใหญ่ดึงแห้งอยู่ครับพี่น้อง ล้างก่อนนะครับ